ไปแลกการบวงสรวงแล้วก็บูรณะซ่อมแซมโบราณสถานเมืองเก่าหลังถูกบุกรุกทำลายกันมั่งนะคะซึ่งทางจังหวัดสงขลาก็ได้มีการจัดพิธีบวงสรวงบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมบูรณะซ่อมแซมเจดีย์องค์ขาวเจดีย์องค์ดำบนยอดเขาแดงสร้างแรงรัฐรวบรวมพยานหลักฐานนำผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ที่บริเวณยอดข้าวแดงตำบลข้าวแดงอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นที่ตั้งของเจดีย์องค์ขาวเจดีย์องค์ดำโบราณสถานที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และก็โบราณคดีของจังหวัดสงขลานายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็เป็นประธานในพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมด้วยนายอำเภอสิงหนครนายพงษ์ทันซ้ำเภาเงินผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่11จังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ตำรวจสภ.สิงหนครแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะโดยมีการจุดธูปเทียนมงคลบูชาเทพยดาปักธูปหน้าโต๊ะเครื่องบวงสรวงแล้วก็พราหมณ์ได้อัญเชิญเทวดาแล้วก็อ่านโองการที่โต๊ะบวงสรวงจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและผู้ร่วมพิธีได้พร้อมใจกันบูรณะฟื้นฟูซ่อมแซมเจดีย์องค์ขาวเจดีย์องค์ดำเพื่อความมั่นคงแล้วก็ให้คงสภาพเดิมไว้ หลังจากถูกผู้ไม่หวังดีบุกรุกทำลายโบราณสถานหลายจุดมีการตัดต้นไม้สร้างถนนขึ้นไปบนยอดเขาคาดว่าใช้เวลาบุกรุกมานานนับเดือนสร้างความสะเทือนใจให้กับชาวสงขลาเป็นอย่างมากค่ะ
ส่วนความคืบหน้าด้านคดีนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็บอกว่าหลังจากที่สำนักศิลปากรที่11สงขลาได้มีการเข้าแจ้งความไว้ที่สภ.สิงหนครขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานเนื่องจากว่าบริเวณที่ถูกบุกรุกไม่มีกล้องวงจรปิดจำเป็นต้องใช้วิธีการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ซึ่งมีด้วยกัน3จุดนะครับคือจุดแรกบริเวณเขาแดงมีการตัดต้นไม้เพื่อทำนุนในแนวเชิงเขากว้าง4 เมตรยาวเกือบ2 ลูกด้วยกันนะครับขณะนี้ทราบผู้กระทำความผิดแล้วและก็ได้มีการออกหมายเรียกให้มารายงานตัวเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาและเมื่อวันที่3 มีนาคมที่ผ่านมาเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธนะครับทั้งในความผิดตามกฎหมายของกรมศิลปากรบุกรุกแผ้วทางโบราณสถานและความผิดตามกฎหมายของกรมป่าไม้ซึ่งฐานความผิดมีโทษทางอาญาสูงพนักงานสอบสวนจำเป็นต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ได้มากที่สุดด้วยนะครับเพื่อเอาผิดกับผู้ต้องหาและก็ผู้ร่วมขบวนการ ส่วนจุดที่2เนี่ยอยู่บริเวณเขาหน่อยนะครับเป็นพื้นที่ถูกบุกรุกทำลายประมาณ3 ไร่เศษด้วยกันขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งในที่เกิดเหตุและก็พยานแวดล้อมมีการสอบปากคำผู้ที่จะเป็นพยานไว้หลายปากนะครับซึ่งพอคาดเดาได้ว่าใครอยู่เบื้องหลังและจะดำเนินการออกหมายจับหรือว่าหมายเรียกตามศาลพิจารณาต่อไปด้วยครับ
ส่วนจุดที่3ค่ะบริเวณเจดีย์องค์ขาวเจดีย์องค์ดำมีการลอบเข้ามาขุดเจาะฐานเจดีย์องค์ดำจำนวน2จุดขณะนี้กำลังสืบสวนเชิงลึกค่ะว่ามีความเกี่ยวเนื่องกับจุดที่1แล้วก็จุดที่2หรือไม่หรืออาจจะเป็นผู้ที่ต้องการมาหาวัตถุมงคลหรือขุดหาของล้ำค่าตามความเชื่อ ยืนยันค่ะว่าจะดำเนินการสอบสวนสืบสวนตามหลักฐานแล้วก็ข้อเท็จจริง เพื่อเอาผิดกับผู้บุกรุกที่ไม่หวังดีต่อชาติบ้านเมืองให้เด็ดขาดแล้วก็ถึงที่สุดเลยค่ะ
ครับ
นั่นเป็นภาพบรรยากาศที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้ไปรวมซ่อมแซมนะคะโบราณสถานที่ชำรุดเสียหายค่ะต้องบอกว่าเป็นโบราณสถานเก่าแก่ของจังหวัดสงขลาแล้วก็พี่น้องประชาชนก็ให้ความเคารพนับถือนะคะเพราะฉะนั้นต้องรวมด้วยช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะคะไม่ให้ใครมาบุกรุกทำลายส่วน
อืม ครับ ใช่ครับ อืม
การพบการกระทำความผิดเนี่ยเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการสืบสวนสอบสวนตามหลักฐานแล้วก็ข้อเท็จจริง เพื่อจะดำเนินเอาผิดกับผู้ที่กระทำความผิดอย่างถึงที่สุดค่ะ
ที่เป็นข้าราชการเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ส่วนเกี่ยวข้องนั้นเราต้องทำเต็มที่ แล้วก็ในฐานะที่ผมมีหน้าที่กำกับดูแลการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ในหลายๆส่วน แล้วก็อำนวยความสะดวกให้เขาในการปฏิบัตินะครับ ผมก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ แล้วก็คงไม่ต้องพูดถึงว่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลหรือผู้มี อะไรมากมายผมไม่คิดอย่างนั้น ผมคิดว่าใครทำผิดก็ต้องได้รับโทษตามผลการกระทำนะครับ แต่คนที่จะตัดสินเรื่องนี้ได้ก็ต้องให้ความเป็นธรรม ก็คือให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ถ้ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือ รายใดหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเข้ามาพัวพันมีอิทธิพลดี หรือว่ามี มาทำให้เกิดความเสียหาย ในอนาคตเนี่ยก็จะมีปปช.เข้ามาเป็นคณะกรรมการร่วมในการดำเนินการด้วย